หมอปลายเตือนสิงหาคมเกิดเหตุการณ์หนักใกล้เคียงปิดประเทศ วัยรุ่นสร้างความวุ่นวาย
ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
จัดให้แล้วนะแม่หมอคนดังในข่าว หมอปลายพรายกระซิบ เตือนแรงเดือนสิงหาคม เกิดเหตุการณ์หนักแน่ใกล้เคียงปิดประเทศ ชี้กลุ่มวัยรุ่นหญิงจะออกมาสร้างความวุ่นวาย ล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบ หมอดูคนดังได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการคุยแหลกแดกดึก อี พี สิบห้า กับพิธีกรมากความสามารถอย่างมดดำคชาภา และแจ็คแฟนฉันที่ได้ร่วมพูดคุยอย่างเป็นกันเอง โดยล่าสุดหมอปลายได้เปิดใจว่าในช่วงหนึ่งของการพูดคุยทางด้านมดดำคชาภาพิธีกรคนดังได้ถามหมอปลายถึงสถานการณ์บ้านเมืองประเทศไทยจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งหมอปลายกล่าวว่า หลังจากนี้สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ให้ระวังเรื่องของหน่วยงานของต่างชาติเข้ามาตรวจสอบจะสร้างอะไรให้คนกลุ้มใจคนค่อนข้างเยอะ จะเจอแต่ผู้หญิงวัยรุ่นออกมาวุ่นวายค่อนข้างเยอะ อารมณ์เขาเป็นหลัก ไม่ค่อยคิดว่าจะประนีประนอมยังไง เตือนทุกคนต้องใจเย็น รุนแรงทุกทาง คิดว่าหนักกว่าที่ผ่านมา หนักของหนูคือไม่ใช่แค่กลุ่มพวกผู้หญิง มีนักข่าวต่างประเทศหัวทองทองเข้ามาแซมเยอะ ก็หัวทองทองนี่แหละสร้างปัญหากระทบกระเทือนเศรษฐกิจชาวบ้านไหม หมอปลายกล่าวค่อนข้าง ทางพิธีกรถามว่าแล้วหนักไหม หมอปลายกล่าวว่าอาจมีใกล้เคียงกับการปิดประเทศ แต่ไม่ได้ปิด อาจจะทิ้งช่วงสัก หนึ่งถึงสอง ถึงจะกลับมาฟื้นจากสายตาคนข้างนอก ย้อนคำทำนาย พิธาดวงเข้าเกณฑ์รับวิบากกรรมหนัก ก่อนเลือกตั้งเคยพยากรณ์ไว้ว่าพิธามีเกณฑ์ชะตาแค่ครึ่งเดียวที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีจากดวงชะตาของพิธา ที่เกิดในวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นคนราศีสิงห์ที่มีดาวพุธรุดอยู่การเงิน จะพูดจาคล่องปากในเรื่องหาเงินตั้งแต่สมัยทำธุรกิจ มีองค์ความรู้รอบด้านในการเอาตัวรอดจากวิกฤต สร้างศรัทธาด้วยการนำเสนอดีเยี่ยม แต่ดวงเมืองไม่ขานรับกับดวงชะตา เพราะดาววาสนาเป็นดาวอาทิตย์เจอกับดาววาสนาที่เป็นดาวราหูที่เกาะอยู่ในราศีกุม อีกทั้งดาวจรเป็นดาวเสาร์พัก งานนี้วุ่นวายสองเด้ง ปรากฏการณ์ที่จะจัดตั้งรัฐบาลจึงทำท่ากลายเป็นทิพย์ เอ็ม โอ ยู กลายเป็นหมัน เพราะสิ่งที่จะตามตัวเป็นเงาคือวิบากกรรม หมายถึงการกระทำที่ทำไว้แบบหมกเม็ดตั้งแต่อดีตจะค่อยๆถูกรื้อค้น ในด้านการซ่อนรูปของธุรกรรมธุรกิจต่างๆและอาจจะผิดถึงขั้นในแง่ของกฎหมายที่เอี่ยวเกี่ยวข้องทางการเมืองด้วยโอกาสชีวิตเหมือนลมวูบเดียวถ้าลมหวนเมื่อไหร่มีหวังหนาวตั้งแต่ฤดูฝนดังนั้นประเด็นแรกคนดวงขัดกับดวงเมืองย่อมยากนักที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี โอกาสเป็นศูนย์ตั้งแต่เริ่มคิด แม้ความสำเร็จในชีวิตคือผลต่างของความเสี่ยงสำหรับดวงชะตาของคนชื่อพิธามาตลอดชีวิตแต่คราวนี้คงรอดได้ยากเหมือนครั้งที่เคยเป็นมาอะไรที่ปกปิดหมกไว้ใต้พรมจะโดนรื้อชัดออกมาทีละนิดแบบชนิดที่ไม่ได้มีใครคาดคิดมาก่อนพิธามีมุมนี้ของชีวิตด้วยนักการเมืองเป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษที่ชอบพูดความจริงแค่ครึ่งเดียวเสมอคนรุ่นใหม่ที่มักเชื่อมั่นตัวเองสูงไม่ค่อยเชื่อเรื่องโหราศาสตร์ไม่ค่อยเชื่อจารีตประเพณีที่สืบทอดกันมามักจะพบทางลาดชันขรุขระเป็นวิบากกรรมเสมอ แบบมีชีวิตที่คิดไม่ถึงเหมือนกับหนทางอเวจีนิวรณ์รออยู่เป็นสิ่งใหม่ในชีวิตโลกยุคใหม่ย่อมต้องการการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีความเสี่ยงในภาพรวมของบริบทสังคมนั้นๆคงยากที่จะต้อนรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นครั้นดาวราหูจรที่สถิตราศีเมษย้ายมาราศีมีนในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แบบทับสนิทนั้นสิ่งที่ปรากฏชัดคล้ายบาดแตกแต่นี่ราหูพยศบาทเปลี่ยนลงที่ราศีกุมกระทบราศีสิงห์แบบไม่ทันตั้งตัวเพราะดาวตั้งรับอ่อนแอและหมดกำลังอาจต้องลี้ภัยไปต่างแดนแบบชนิดที่เรียกว่าหายวับไปกับสายลมหวนก็เป็นได้ดังนั้นถ้ารู้จักหยุดรู้จักถอยรู้จักประคองย่อมจะอยู่ได้แต่ถ้าดันทุรังที่แต่จะไปก็จะได้พบกับสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์วิบากกรรมทำงานตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์คดีธุรกรรมด้านธุรกิจที่ผิดกฎกติกาสังคมอีกร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะต้องเกิดเป็นคดีแนวคิดการเปลี่ยนแปลงอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องกระทบสรุปความได้ว่ามีแต่คำว่าผิดหวังและผิดหวังสำหรับดวงชะตาของพิธาในยามนี้ โหราศาสตร์คือสิ่งที่เกิดจากสมมุติสัจจะอันมาแต่การสังเกตบันทึกจดจำเป็นวิทยาศาสตร์ด้านสถิติมีเหตุและผลรองรับแต่ถ้าเด็กเพิ่งเลิกอมมือทั้งหลายไม่เชื่อก็ต้องบอกได้คำเดียวว่าแล้วแต่วาสนาจะนำพา ราชรามัน หมอปลาชี้นายกคนใหม่ไม่ปรากฏระวังผู้หญิงผมยาวเป็นชนวนความรุนแรงสรุปคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบที่เปิดในรายการไทยรัฐทอล์กเมื่อวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมาหลังถูกถามเหตุบ้านการเมืองสำหรับนายกคนใหม่ของประเทศไทยที่ก่อนหน้านี้หมอปลายเผยไม่เห็นพิธาใส่เครื่องแบบใดๆสำคัญและจะโดนสอยร่วงเพราะคนใกล้ตัว โดยหมอปลายกล่าวว่าพิธาจะไม่ถึงกับต้องลี้ภัยอย่างแน่นอน แต่ต้องระวังตัวมากๆ เมื่อถามว่าหากทิมพิธาไม่ได้เป็นนายก แล้วจะเป็นใคร อายุรูปพรรณสันฐาน มีเหตุการณ์ใดต่อจากเหตุการณ์ถ้าทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นนายกคนที่ สามสิบ โดยล่าสุด สิบเก้า กรกฎาคม สสพิธาได้รับการตัดสินจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าให้สิ้นสุดการปฏิบัติหน้าที่สสในช่วงบ่าย และภายหลังในช่วงเย็นวันเดียวกันมีมติโหวตนายกรอบสอง เสนอชื่อซ้ำไม่ได้ ทำให้พิธาชวดการเป็นนายกคนใหม่อย่างแน่นอน ยมทูตบอกนายกคนต่อไปว่าอย่างไร หมอปลายกล่าวว่าคนที่นั่งตำแหน่งนายกคงไม่ใช่คนที่เราคิดกันไว้ทั้งหมด ไม่ใช่คนที่คาดกันไว้ เช่นพลเอกประวิตร หนูมองว่าท่านจะถอยแต่จะคุมหลายๆอย่างเอาไว้ ทุกคนก็ยังเกรงใจมากๆ อยู่เบื้องหลังดีกว่า ถามอีกว่าหน้าตานายกคนต่อไปจะเป็นประมาณไหน หมอปลายกล่าว อายุประมาณ หกสิบ ปลาย หรือ เจ็ดสิบ ประมาณนี้ และไม่ใช่สส ถามต่อว่าไม่ใช่สส ก็ตกใจนะ เพราะรัฐธรรมนูญไม่อนุญาตให้คนนอกมาเป็นรัฐมนตรีด้วยนะ จะมีรัฐประหารหรือเปล่า หมอปลายยิ้มก็กลัวเหมือนกัน ท่านยมพูดแต่สิ่งที่น่ากลัว ถามต่อว่ามันจะมีรัฐประหารใช่หรือไม่ หมอปลายกล่าวพี่เรพูดเองนะ แต่มีเยอะมีโอกาส ถามอีกว่ากลางเดือนนี้ค่อนไปถึงปลายเดือนจะมีการเลือกนายก เราจะมีนายกภายในเดือนนี้หรือไม่ หรือจะทอดระยะเวลาไปอีก หมอปลายกล่าวว่าเอาตรงๆว่าเดือนนี้กรกฎาคมหนูยังไม่เห็นอะไรที่ขึ้นมาชัดเจนว่า มีคนเฮหรือเราจะยินดีกันยังไม่เห็นและก็มีความรู้สึกว่า อะไรที่เปลี่ยนแปลงหนักๆคือสิงหาคมมากกว่าในเดือนกรกฎาคมคิดว่าแบบนั้นมันถึงเลื่อนออกไปแต่คือจากสิ่งที่ท่านโยมพูดคือบอกว่าเราชัดเจนที่ช่วงสิงหาคมไม่ใช่กรกฎาคมถามอีกว่านายกรัฐมนตรีคนนอกอายุหกสิบมีอาชีพอะไรหมอปลายกล่าวเป็นคนในเครื่องแบบอยู่หลายปีเลยถ้าดูณตอนนี้จะอยู่ค่อนข้างครบเทอมและยังมองไม่เห็นว่าหลังจากนั้นจะมีเลือกตั้งใหม่แต่จะเห็นหลังจากที่คนออกมาเต็มถนนแล้วหลังจากนั้นทุกอย่างจะชัดเจนมากมันคือจุดเปลี่ยนหลักที่จะเปลี่ยนแปลงอยากให้ทุกคนใจเย็นมากๆทำทุกอย่างไปตามกฎหมายและใช้สติปัญญาในการสู้ดีกว่าใช้อาวุธมันคือคำเตือนแม้มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจะมีรัฐประหารจะมีรถถังออกมายึดสื่อปิดสี่แยกไหมหมอปลายตอบว่า ถ้าถามเพื่อป้องกัน ชนวนคือผู้หญิงวัยรุ่นผมยาวประมาณหน้าอก กลุ่มคนลักษณะแบบนี้อารมณ์รุนแรง สู้จริง หลังจากนั้นจะมีผู้ชายออกมาพร้อมอุปกรณ์ เมื่อไหร่ที่มีอุปกรณ์ เมื่อนั้นจะเกิดวันที่พี่เรบอก แต่ว่ามันไม่ใช่แค่คนไทย มันดันมีต่างชาติเข้ามาปนด้วย แต่ต่างชาติไม่ได้เข้ามาเพื่อเป็นกำลังสนับสนุน หรือนายทุน หนูมองว่าเขามาเพราะเป็นสื่อ และเขาเห็นกระจายข่าวออกไป มองเลยว่ามวลรวมยังไงก็ไม่คุ้ม ฝ่ายรัฐบาลที่ขึ้นก็ไม่คุ้ม